ค่ะ คราวนี้เรามาอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ ชื่อเรื่องคือ นายอยู่ อยู่ยืน นั่งอ่านหนังสือ หน้าหนาวคืนวันหนึ่ง เป็นเวลาเดือนหงาย นายอยู่ อยู่ยืน เจ้าของบ้านนั่งอ่านหนังสือ อยู่ที่หน้าเรือนปั้นหยาสองชั้น มีแมวสีหม่นหมอบอยู่ข้างๆตัวหนึ่ง ในห้องนั้นมองดูสะอาดตาเป็นระเบียบเรียบร้อยทั่วไป ตามเพดานหรือฝ้าหรือฝา ก็ไม่มีหยากไย่จับ สิ่งของทั้งหมดจัดเป็นหมวดหมู่ หยิบก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตา เช่น หนังสือ หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ดี วางอยู่ที่ไหน เมื่อหยิบเอาไปใช้แล้ว ก็นำมาวางไว้ที่ตามเดิม นายอยู่อยู่ยืน นี้เป็นคนดี มีใจคอหนักแน่น ไม่หวั่นหวาดต่ออะไรทั้งสิ้น แกเป็นคนหมั่น อยากรู้ อยากเรียนสิ่งที่น่ารู้ น่าเรียน ด้วยแกรู้ว่าตัวแกเป็นหน่วยหนึ่งของบ้านเมือง ต้องตั้งตัวไว้ให้ดี ไม่เหลวไหล จะได้เป็นตัวอย่างที่ดี แก่ลูกหลาน ซึ่งจะเติบโตเป็นหนุ่มสาวต่อไปข้างหน้า ทุกทุกคืน เช่นคืนนี้ แกมักออกมานั่งหน้าเรือน สั่งสอนลูกหลาน คำสอนของแกนั้นล้วนแต่ดีๆ มีอยู่มากมายหลายอย่าง เช่น หนึ่ง จงรักและรู้สึกระลึกถึงพ่อแม่ที่ได้เลี้ยงดู อุ้มชูมาตั้งแต่เล็กจนโต อย่างไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดเหมือนเลย สอง จงเป็นคนว่าง่าย สอนง่าย เชื่อถ้อยฟังคำของพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย โดยนับถือและบูชา สาม จงทำตัวให้มีกิริยาวาจาเรียบร้อย อ่อนโยน อ่อนหวาน เป็นที่น่ารัก น่าเอ็นดู น่านิยมชมชื่นของคนทั้งหลาย สี่ จงมีใจคอเยือกเย็น หนักแน่น และอดทน รู้จักสะกดใจ เหนี่ยวรั้งใจ ข่มใจตนเอง ไม่เป็นคนใจน้อย ไม่ฉุนง่าย ไม่งอน ไม่ปากบอน ห้า จงเป็นคนใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โอบอ้อมอารี แก่คนทั้งหลาย รักกันอย่างพี่น้อง ไม่ถือเราถือเขา หก จงเป็นคนรอบคอบ หมั่นระมัดระวัง เมื่อจะทำอะไร ก็ต้องคิดดูข้างหน้าข้างหลัง ให้รอบคอบถี่ถ้วนเสียก่อน แล้วจึงค่อยพูดค่อยทำ เจ็ด จงมีหวังในสิ่งที่ดี คือคิดดี พูดดี ทำดี หมั่นเล่าเรียนหนังสือ หมั่นหาวิชา โดยไม่ท้อถอย และตั้งใจทำงานให้ดี ทำมาหากินให้เป็นหลักแหล่งมั่นคง แปด จงหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่ชั่ว ไม่หมกมุ่นในสิ่งที่ชั่ว ไม่เล่นการพนัน ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้า และรู้จักเก็บหอมรอมริบ ผสมเล็กผสมน้อย ไว้ใช้เมื่อจำเป็น เก้า จงเป็นคนซื่อ ให้เป็นที่เชื่อถือไว้วางใจของคนทั้งหลาย นักเรียนทั้งหลาย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ลูกหลานของแก ก็ช่างเถิด แต่จงจดจำไว้ และให้รู้สึกว่าถ้อยคำของนายอยู่ อยู่ยืน ที่สอนลูกหลานตามที่ว่ามาแล้วย่อๆนั้น เป็นสิ่งที่ดีแท้ๆ และจงเริ่มต้นฝึกฝนตนตามนั้นทุกๆข้อ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าเล่าเรียนดีและทำตัวดีแล้ว เมื่อเติบโตขึ้น จะได้ตั้งตัวเป็นหลักแหล่ง เป็นคนดีต่อไป นายอยู่สอนนักเรียนทุกคนด้วยนะคะนำหลักที่นายอยู่เขาสอนลูกหลานนำไปปฏิบัติ นอกจากฝึกอ่านให้เก่งแล้ว นักเรียนยังเป็นคนดีมากๆด้วยค่ะ ถ้าทำตามนี้ได้